ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของเหล่าแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงมีความสุขมากในรอบหลายปี ที่สามารถปิดดีลคว้านักเตะชั้นนำของยุโรปมาได้ถึง2ราย อย่างเจดอน ซานโช ปีกทีมชาติอังกฤษมาจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ และราฟาเอล วาราน เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศส มาจากเรอัลมาดริดในราคา 43 ล้านปอนด์ โดยเหล่าบรรดาแฟนบอลและกูรูฟุตบอลต่างชื่นชมการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดครั้งนี้ที่ถือว่าเป็นการเกาถูกที่คันจริงๆ รวมถึงการเข้ามาของเจดอน ซานโชกับราฟาเอล วาราน ดูเป็นการยกระดับทีมพอสมควร ซึ่งถูกหลายๆคนมองว่าจะมีสิทธิ์กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังห่างหายกับแชมป์ลีกมานานถึง 8 ปี หลังล่าสุดได้ในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 วันนี้เราจึงมาดูกันว่าการเสริมทัพครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เริ่มต้นกันที่ขุมกำลังหลักยังอยู่พร้อมกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุค ชอว์ เอดิสัน คาวานี่ รวมถึงปอล ป็อกบา ที่เวลานี้ยังอยู่กับปีศาจแดงแม้มีข่าวหนาหูในการย้ายทีม และมาคัส แรชฟอร์ด ที่ยังอยู่กับทีมแต่ต้องผ่าตัดหัวไหล่หมดสิทธิ์ลงสนามในช่วงต้นฤดูกาลใหม่ ส่วนการเข้ามาเติมเต็มของเจดอน ซานโชกับราฟาเอล วาราน ที่ดูเหมือนเสริมได้ถูกจุดจากจุดอ่อนในฤดูกาลก่อนทั้งเกมริมเส้นและคู่เซนเตอร์แบ็กหากทั้งสองจูนติดกับทีมได้ ก็เชื่อว่าจะเพิ่มศักยภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้น่ากลัวขึ้นเหมือนตอนบรูโน่ แฟร์นันด์สย้ายมาใหม่ๆ พร้อมกันนี้ดูเหมือนยังมีการเตรียมเสริมทัพเติมอีก โดยเล็งไปที่คีแรน ทริปเปียร์ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษมาจากแอตเลติโกมาดริด และรูเบน เนเวส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมตัน ทว่าคงต้องติดตามอีกครั้งว่าจะได้ใครเข้ามาอีกหรือไม่ขณะที่เวลานี้หากดูรายชื่อวัดศักยภาพของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งเก่าและใหม่รวมถึงดาวรุ่งที่จะคอยมาสอดแทรกก็ต้องยอมรับว่ามีสิทธิ์พอสมควรที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้ แต่อย่างไรก็ตามมองว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการยึดบัลลังก์แชมป์คืนอีกหนึ่งจุดที่ต้องเร่งแก้ไขก็คือตัวของผู้จัดการทีมอย่างโอเล่ กุนนาโซชาที่เพิ่งต่อสัญญาออกไป ที่พัฒนาฝีมือการแก้เกมไปพร้อมๆกับตัวนักเตะซึ่งแฟนบอลหลายคนคงหงุดหงิดตลอดกับการแก้เกมของโซชาที่ไม่สามารถพลิกเกมได้เลย บางครั้งต้องอาศัยแต่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ทั้งนี้เชื่อว่าหากโซชายังไม่มีแผนการใหม่ๆหรือพัฒนาฝีมือการแก้เกมฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงไม่สามารถกลับมาทวงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกได้